อ่าวันนี้เราจะมาแกะกล่องสินค้าตัวใหม่นะครับเป็นสว่านไร้สาย Makita เรามาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเป็นตัวสว่าน Makita และในกล่องเราจะมีแบตเตอรี่ให้สองก้อนนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จ แล้วก็ ดอกสว่านปลายไขควง หนึ่งตัวนะครับ สว่านตัวนี้เป็นสว่าน ตัวเล็กกระทัดรัด สามารถใช้งานได้เทียบเท่ากับสว่านตัวใหญ่เลย แล้วก็การใส่แบตนะครับง่ายมากเลย การใส่แบตเตอรี่ กดข้างหน้าเนี่ยครับแล้วก็สไลด์เลื่อนขึ้น ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ สว่านไร้สาย Makita สามารถใช้ได้กับสถานที่ ที่ไฟเข้าไม่ถึง แล้วก็งานเล็กงานเบางานหนักใช้ได้เทียบเท่ากับสว่านตัวใหญ่เลยงานมุง หลังคายึดฝ้าผนังมุงหลังคาได้หมดเลยครับ สว่านตัวนี้ มีแรงวัตต์ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ มีสามระบบนะครับเจาะ แยกกระแทก มีสามระบบในตัว มีความเร็วสองระดับระดับหนึ่ง ระดับที่สอง ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถคลิกดูได้ที่เพจนี้หรือเบอร์โทรนี้ แล้วก็ถ้าหากลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถเข้ามาดูสินค้าได้ที่ร้านฟลุ๊ควัสดุก่อสร้างได้เลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย